ใช่
เอาไปมาโชคดีพอดีเลย
ไหนไหนแม่ดา
ได้วีลแชร์กับผ้าห่มด้วยไม่ได้อยู่ไห้น
โอ ไม่น่าจะอยู่สวน
วิวแชร์อย่างดีเลย แล้วก็
ได้เลยเห็นไหมได้ให้ โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
พี่สุพรรณีสุพรรณี
คุณสุพรรณีมอบวีลแชร์แล้วก็ผ้าห่มให้กับน้องไม่ดา
สุดยอดเลย
มาคลอดแล้ววะ ได้วีลแชร์ได้ไปไหนแล้วนั่งได้เข็นได้
อ่าเห็นไหมล่ะเนี่ย
ได้ไปดูอากาศข้างนอกแล้ว
ใจ
มอบแล้วนะคะสำหรับของนะคะ
CDP มีแต่คนใจดี
ใจบุญนะคะก็ขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัย
พี่นวัดเข้าไปหน่อยเดี๋ยว
ใดก็ขอให้
เข้าไปอยู่ข้างประดานหน่อยไหม
เรืองนะคะ
มองหน้าเลย สร้างภาพหน่อย เราเป็นยูทูบเราต้องสร้างภาพ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะวันนี้ เราจะเอาผ้าห่มกับรถวีลแชร์นะไปให้คุณยายกันที่บ้านนะคะ ก็มาถึงแบบโองานละตัวยังไม่มีเวลาเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็ว้ามาถึงบ้านของคุณยายแล้วนะคะ
ไปเถอะ
อ่ะ อันนี้ FC เอามาให้
หื
FC ซื้อให้
หมอ FC ชื่อเฮอบ่
เออ
ชื่อเฮอบ่คอนบ่
ซื้อให้ยาย
โอ้บ่สั้น
นี่ผ้าห่มโตโต้ฤดูหนาวแล้วจะได้ไม่ต้อง
โอ้ย เฮ้ยไปบอกเฮอเจ้าเด้อ
นั่งข้างยายนี่
สาธุ ขอบคุณบุญกว้างเด้อเห็น
สาธุ
อันเจ้าก็คือเดียวอันเจ้าถามมาเฮอนี่ก็
จ้า
เฮอเจ้าหังเจ้ามีเป็นมหาเศรษฐีเงินรับเฮอได้เงินพันนอนฝันเฮอได้เงินล้านเด้อ
จ้า จ้าสาธ
นอนรับเฮอได้เงินหมื่นนอนตื่นเฮอุได้เงินแสนแบนฝ่ามือมานั้น เฮอได้แก้วมันนี่โชดโทษหาอย่ามาพาดม่านหาอย่ามาเบ็ดถึงพระเจ้ามีความสุขมีความสุขยิ่งขึ้น
สา
ยิ่งขึ้นพุ่น
ธุโอ้ อันนี้ไม่ให้คุณยายจะได้ไม่ต้องซื้อผ้าห่มนะ
อีนายนี่ก็อันอีนายผ้านี่ก็เฮอมันมีความสุขยิ่ง ยิ่งขึ้นเดิมไปอีนายไปเลยว่า
คุณยายบอกว่า
FC บ่
ขอบคุณ FC
FC
เออ
นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย
ไปก็ได้อุ่นหน่อยโซ่นั่นน่ะ
อันนี้เป็นรถเข็น
อันนี้เป็น
วีลแชร์
วีลแชร์ไง รถเข็น
บ่
เออ
โอ้ จะได้ยังก็ยังเบิ่ง
เออ นี่ เอา
คนเมาแล้วได้นี่หุย
ตาด้อย มาแกะมึงดู
บางคนแล้วบ่เนี่ยฟังชื่อเขาหลายว่า
เออ
หนู
อันนี้ได้จริงๆคุณยาย เพราะว่ามันหนาวแล้ว
เออ
FC ก็เลยซื้อให้ อันนี้ก็เป็นวีลแชร์จะได้ออกไปสูดอากาศข้างนอก
แม่ฟามา
เอามึงรู้มึงหวย
อันนี้แม่ดาฝากมา เพราะเป็น FC มาจากแม่ดา จากแม่สุดาแม่ค่อย <laughs> ลูกเจ้าละเออ
ลูกสาวค่อยนี่โน่ สาธุลูกสาวก็ขอบคุณบุญกว้างให้มันนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านเด้อแต่เด้
ตาด้วย อ่อนมาแกะดูลูก
อ ถึงท้าว่าลูกคอยกับไอ้แต่ละมีความสุขทั่วโลกให้มีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นคนเหลือได้ผูกกันมา
จ้าสาธุ แกะแล้วนะคะ แกะให้คุณยายดูเลยเพราะคุณยายอยากดูว่ามันเป็นวีลแชร์แบบไหน
มันจะเบิ่งซื่อ
เป็นวีลแชร์ตัวใหญ่นะคะ
อ๋อ แบบพับได้
นี่ นี
อ่ืม
โอ้ แต่ก็ถ้าคุณ
จะไปได้บ่
ไปได้ อุ้ยนี่มีกล่องอุปกรณ์ด้วยนะ กล่องน็อตกล่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเมนบอซู
มันมีเมนทานี่ละมั้ง
ด้านนี้โอเคป่ะ ให้นะ จะได้ออกไปแบบว่าไปเที่ยวไปอะไรเนี้ยสูดอากาศข้างนอกนะคะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ซื้อบาทเหมือนเนาะ
แม่นะ
โอ้แม่เต้นได้เนาะอันนี้
จ้าของแม่แตน กล้องมัน อันนี้อุปกรณ์แบบนะให้แฟนเธอก็ ประกอบ
อันนี้นะของแม่เจ้าเดี๋ยวว่าชื่อเขาคอยน่ะ
FC
บ่
FC ซื้อเธอทั้งสองเลย
FC
อันนี้โบ
แม่
ลองนางมนุษย์ยาย
ทุกขอบคุณบุญกว้างปีด้วยแม่
เอาลองเบิ่งหนู
นี่มันท้องบ่วิว
จากมันดินละ
ถ้าจะมาฉีดอย่าคุ้มอยู่ซื้อมาเร็ว
บ่ เอา ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะหวย
อันนี้ดิ อันนี้คืออันนั้นเลยนะ
หันแล้วไว้
ละ
ไปเย็บ
ตีนกระเย็บนี่ลายบิว
เบิ่งแน่เราหูจักแท้
ติเงียบ
ดังหันแล้วก็ตี
มีมันภาพข้างในได้อยู่
มันหมุนฮะโอ้ยฝึกจะมาฮะ นี่
อืม
นั้นบอก
แม่นครับ
นะ
โจมย่ายมาลองเบิ่ง
ยายจะนั่งไหม
แล้วจากนั้น
นั่ง
เล่นเอาโง่
คือตอนนี้คุณยายแกก็ยัง
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่คือเนี่ยใช้ไม้อะไรนะ
ได้
สี่ขาใช้ได้อยู่อันนี้ก็ถ้าแบบว่า อยากจะพา เขาเรียกว่าน้าบ่าวของไอวิวนะคะบ่าวคอนเนาะถ้าอยากจะพาไปก็ เอาขึ้นนั่งแล้วก็พาไปสูดอากาศได้
ตัวขันมัน
ก็จะเป็นคู่มือ
เก็บไว้ดีเล็กน้อยดินะ
หลานน้อยดูดิ
สงสัยอยากลองรถ
สนใจอยากล่องมาลูกอยากเล่นเป็นเด็กนะก็เขาก็ช่างรู้เขาเรียกว่าอะไรนะอยากเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นเด็กอะ ค่ะก็สำหรับเราสองคนนะคะก็คือขอบคุณ FC จากใจนะคะ คุณแม่สุพรรณีเนาะที่แบบส่งผ้าห่มนะคะ แล้วก็วีลแชร์มาให้ คุณยายแอดวิวแล้วก็น้าบ่าวนะคะน้าบ่าวของแอดวิวเองนะคะ ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะตอนคือคุณยายก็ต้องการผ้าห่มอยู่พอดี เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วผ้าห่มแกก็คือเก่าหมดแล้ว แกก็เลยแบบดีใจมากเลยค่ะที่ได้แบบผ้าห่มโตโต้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็วีลแชร์ก็คือเป็นอย่างดี เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสะพานบุญนะคะ อาจารย์พิรชัดนะคะที่แบบเป็นสะพานบุญนะคะนำส่งมาให้แม่ดาถึงที่นาจำปาดงเลยนะคะ และอื่นใดนะคะที่เราขาดไม่ได้คือขอขอบคุณนะคะ FC ของลุงพลป้าแตนทุกท่านค่ะ ที่แบบว่าชมคลิปให้พวกหนูนะคะ คอยให้กำลังใจคอย support พวกหนูมาโดยตลอด คุณยายก็ดีใจมากนะคะน้าบ่าวก็คือดีใจมากที่แบบ แกก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแบบนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สำหรับ เรื่องของ
การถ่ายคลิปเนาะ แล้วก็ได้มาตัดคลิปทีหลังนะครับ ลงช่องเนาะแล้วก็
ใช่
feedback กลับมาก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับสำหรับ
ดีมาก
คอมเมนต์ให้กำลังใจของ FC ที่
ใช่
ไม่เคยลืมนะครับ
ก็คือ พวกเราสองคนนะคะ
อืม
แบบไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะเดินทางไปจำปาดงบ่อย
ใช่
ส่วนมากก็จะไปช่วงงานนะคะ มีงานมีอะไรแล้วก็ไปช่วยลุงช่างป้าสวนผักตลอดนะคะ แต่ว่างานทางบ้านเราก็คือเยอะเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
เราก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบไปบ่อย คือหนูนับถือน้ำใจ FC สายลุงป้ามากค่ะ เหนียวแน่นไม่เคยขาดเลยแล้ว
อืม
ที่หนูแบบดีใจที่สุดปลื้มที่สุดคือหนูได้ไปทำงานช่วยลุงป้าใช่ไหมคะแล้วก็ได้
อืม
คือ FC ติดตามขึ้นมาแบบเยอะเลย500 กว่าคนนะคะคือแบบโอ้ดีใจมากคือหนูไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะ
ใช่
หนู แบบคือหนูทำช่องก็คือทำแบบทำไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่านี่คือมันเกินคาดนะก็ขอขอบคุณ FC มากเลยค่ะ แบบเหนียวแน่นสุดๆเลยนะคะ
สำหรับ ช่องเล็กๆของพวกเราเนาะ
ใช่
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะพวกเราก็จะอยู่มอมแม่แม่แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ พวกหนูก็คือไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมากมายนะคะ ก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะ FC ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็คือมาขอบคุณนะคะแทนคุณยายแล้วก็ น้าบ่าวของแอดวิวคือพวกแกก็แบบไม่ได้แบบอะไรทางโซเชียลมากมายนะคะ ก็
ใช่
เลยแบบดีใจมากนะคะอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจนะคะช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็ไอเตอร์ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ